ครั้งเนี่ยวันพรุ่งนี้กับวัน
เออ
หรือวันต่อไปอีกสักเที่ยวหนึ่งถ้ามันไม่ยุตินะก็น่าจะได้ข้อยุติแล้วในภาคประชาชนไม่ต้องถึง100 ครั้งหรอก
ครับครับ
เราอยากจะทำให้เขาเห็นว่ามันทำได้ ถ้ามันทำความเข้าใจและตกลงกันแต่เบื้องต้นพื้นฐานโดยที่ยอมรับกติกากันอย่างชัดเจนและมีสัจจะมีระเบียบวินัย เรารู้จักเคารพความคิดของกันและกัน ไม่เอาความคิดของตนเป็นใหญ่ แล้วก็อยู่ในกติกาที่ตกลงกันไว้ถ้าอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ที่ผ่านมามันไม่เคารพกติกาไม่เคารพความคิดแล้วก็ไม่เคารพกติกามันก็เลยนำมาซึ่งการแหกข้อ
ครับ
ตกลงกันไม่ได้
ครับ
ที่จริงแล้วมันตกลงกันแล้วแต่ว่ามาโดนหักหลังยัดไส้อะไรอย่างนั้น อ่ะ
ก็
ก็คิดว่าพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็ คงจะถ่ายทอดสด
อืมครับ
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เริ่ม
ยาวเลยใช่ไหมครับครับ
ตั้งแต่เช้าเลยเช้าเราจัดรายการก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็10 โมงเราก็เริ่ม รวบรวมข้อมูลคำถามประเด็นคำถามเจรจาพูดคุย
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมง
ครับ
แต่พรุ่งนี้จะจัดเวทีที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับเก่าๆเพราะเราต้องแยกออกมาระหว่างกรรมการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ต้องไม่นั่งร่วมกับปตท.
อืม
เพราะว่า ภาครัฐจะต้องไม่ยุ่งกับภาคเอกชน เพราะงั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันจัดเวทีไม่ได้เพราะเวทีมันแคบไง
ครับครับ
เพราะแต่ละคนก็อยากจะเสนอตัวเข้ามาถามแล้วก็มาตอบมันก็เลยทำให้เราจัดเวทีไม่ได้แต่วัดอ้อน้อยมีตั้ง200 กว่าไร่
อืมสบาย
อาจจะให้นู่นแน่พลังงานไปอยู่หอระฆังปตท.ไปอยู่เมนอะไรก็ว่าไป
<laughs> อยู่เมนเลยเหรอ
<laughs> ก็มันจะได้ไม่ต้องมาเอื้อกันไงเดี๋ยวเขาจะหาว่ามันเข้าข้างกันไงรัฐเข้าข้างกับปตท.อีกแล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวคนจะมองผิด ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันข้อมูลนั้นอาจจะต้องอิงกันแต่ว่าอย่าเอื้ออย่าทำให้มองภาพว่าเอ๊ะนี่คุณมารวมหัวกันที่จะมาปล้นชาวบ้านซึ่งชาวบ้านคิดแบบนั้นแล้วก็เขาโดนทำให้เชื่ออย่างนั้น
ครับ
เขาโดนทำให้เชื่ออย่างนั้นว่ารัฐกับปตท.ปล้นสะดมชาวบ้าน
อืม
เพราะงั้นเราก็เลยแยกซะ
ครับ
ถามพลังงานพลังงานตอบไม่ต้องหันไปมองหน้าปตท.ปตท.ถามโดนถามต้องตอบไม่ต้องหันไปถามพลังงาน เพราะพลังงานคือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีหน้าที่กำกับนโยบายเมื่อถามในเชิงนโยบายปตท.ไม่ต้องมาก้าวล่วง
คนเยอะเลยวันเนี้ย
แป๊บนึงได้เหรอ อากาศดีนะคะ